มา <coughs> โอเค <coughs> หลังจากเมื่อวานที่แบบว่ามัน ค่อนข้างจะแย่หน่อยนะเมื่อวาน ฉะนั้นก็เรามาต่อกันดีกว่า นะสำหรับวันนี้ let's go ว่าแต่เราต้องว้าไปไหนนะ เมืองแรกเนาะ มา ออกผจญภัยกันต่อหลังจากที่เมื่อวานขัดข้องเล็กน้อย ถึงปานกลาง อ๋อใช่แล้วก็ต้องลดเสียงนะลดเสียงด้วยเพราะว่าเสียงมันดังเกินไป เอาสักวันนี้ได้ไหม เสียงมันดังเกินไป เอาสักวันนี้ได้ไหม หรือว่าต้องปรับเพิ่มอีก <coughs> น่าจะได้แล้วนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อนะครับไม่หมายถึงไป ลุย chapter 4ต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมี ปัญหา โคตร โคตรโคตรแบบ ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นแต่ก็เกิดแล้วก็ ช่างมันนะกดผิดที่ แป๊บผมมาผิดที่ มันไม่มีที่วาร์ปไป chapter 4แบบอัตโนมัติเลย ระหว่างนี้ผมก็แวะมาฟาร์มเลยก็ ไป เราจะไปขึ้นเรือกันนะฮะ Yes sir วาร์ปไปเลย Yes sir ไปกัน <coughs> มาถึงที่แล้วนะครับ เราจะไปสำรวจกันเหมือนเดิมเมื่อวาน เหมือนที่เราทำกัน เราจะสคริปต์ให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ ผม ไม่อยากอยู่นี่นานนะ ฉะนั้นขอโทษนะเจ้าแมลง ไปกัน เฮ้ย บอกว่าไม่อยู่นี่นาน โอเค โอเค ไหนๆก็มาละ สักทีหน่อยแล้วกัน เก็บ ถือว่าเก็บตังค์หน่อยนะ ถือว่าเก็บตังค์ ตังค์ช่วงนี้ก็น้อยอยู่ <coughs> มันบัฟ โอ้ย เหลือลดเป็นหนึ่งเลือด ไม่ไร ช่างมัน เจ็บเลย จะลดไปเท่ากันนะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ผมฆ่ามันอยู่ดี โอ้ย กายผมตายแล้ว ไปต่อ ต่อไป ขึ้นทางนี้ใช่ไหม ใช่หรือมั้ง นี่น่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของวันของเดือนของปีนะฮะ เพราะว่าเหมือนจะไลฟ์ไม่ได้อีกแล้วไม่อยากไลฟ์สดเยอะกว่านี้อีกอะ เฮ้ยทำไมไม่ให้วิ่ง แต่ฉันจะวิ่งเออช่างมันเถอะ เอาตัวนี้ก่อนป้าเจ็บเลย เอ้ยไอ โอ้ น้อย บูทซะด้วย ผมลืมเอาของออกหรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เออ อ่าโอเคได้พอละ ลด SP นิดหน่อยแต่อย่าคิดมากครับผมไม่อยากเสียเลือดเยอะจะตายละ โอ้ยไม่โดนซะด้วย เฮ้ยเจ๋งดีนี่ไอ้หนุ่ม นี่ไป ปัง แค่นี้ก็สิ้นเรื่องนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
มีใครว่างเล่น Block Tales กับผมมั่ง
ไม่รู้ตอนนี้หาใน TikTok อยู่นะ ไม่รู้บอก
แล้วเสียงคนทีเป็นไงอ่ะ
เสียงผม ไม่ไหวแล้ว
อ๋อโอเคโอเคครับ
โอ้ย ว่างแล้ว
<coughs> แวะมาไงเห็นคุยกันนานละก็เลยแวะมา
ไม่มันหลับไปก็มาก็ได้
โอ้ไม่ไรเกรงใจ
เฮ้ยคุณผมเกรงใจเหมือนกัน
อ้าวแล้วคุณเข้ามาทำไมเนี่ย
บอกเยอะมากเลย
ช่วงนี้ผมเจอคนว่างครับ
คุณรู้จะไม่วางเนี่ย
Hey Sky I am a CBD toilet
เอ๊ะเหลือผม ไม่ว่างเลยนะ
แล้วแต่คุณน่ะ
เอ้ยแล้วแต่ผมอย่างเงี้ยน่าสนใจนะ
จะตายละ
ดีนะคุณน้องเหมือนกัน ว้าว
I hope you die in a fire. โอ้โหเหลือ
มีระเบิดนี่มันหายไงวะ
ฮะ ระเบิดมันจะอยู่กับคนที่มันติดกับระเบิดอะ
ยังไม่ได้อยู่ไหน
ลองหาดูคุณผมเชื่อคุณทำได้ มั้ง
กูทำได้แต่ไม่ตายนี่
แต่อย่าตายมันก็อีกเรื่อง
สวยใจร้ายว่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้
น่าจะได้ละ เอาหันหัว ไประเบิดหยุดแลก ยังไม่ตายอีก
บล็อกเทล
เอาดาบโอ้ เอาดาบไปกิน โอ้โห เล่นแต่ละทีแล้วมันค้างทุกทีนี้ก็ไม่เอา
โอ้คุณแค่ค้างเอง
แค่เหรอครับคุณแค่เหรอ
ใช่แก
แค่ผมกัดคุณได้ใช่ไหม
กัปตัน ไม่กัปตันปะเล่นไอ้วอเทอร์คูนปะ สร้างสนามปะ
ผมไม่เอาผมอยากฟังผมอย
มันจะไปสร้างสนามกับกันทำไม
ากเล่นเกมนี้ให้จบ
มันจะไปฆ่ากันแล้ว
คุณอยู่ไหนอะ
ไปหาระบายอารมณ์ในแบบมวยกันดีกว่า
แล้วคุณยาย่าอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่ ไหนวะ แล้วคุณจะถามผมไหมเนี่ย ไปต่อยหน้าเขาดีกว่า
ผมอยากรู้ฮะอะไรนะคุณดี
ต่อยหน้าใครนะครับ ไปหาต่อยหน้าคนในแบบมวยอ่ะ
โบรคุณทีใจเย็นๆ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่ผมต่อยหน้ายาย่าได้ใช่ไหม
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิ
อ้าว
ก็มาเล่นแบบมวยจับคู่กันตีอ่ะ ไม่เป็นไรคุณ เกรงใจ ว้าวอะไรวะ ต่อยหน้าคนนี้กันนะครับใช่ไหมกับตัน
อ้าแม่
ใช่ไหมครับกับตัน
ผมเกลียดเกมนี้
ต่อไหม เฮ้ยคุณผมรู้ว่าคุณนักเก็บ
ใช่ผมรักเกมนี้แต่ผมก็เกลียดมันในเวลาเดียวกัน
ไอหมาต่อยหน้า
คุณเกลียดเผ่าพันธุ์ตัวเองไม่ได้นะ คุณจะเกลียดเผ่าพันธุ์ตัวเองไม่ได้นะคุณ
เกลียดได้สิเกลียดคุณด้วย
เอาอะไรอ่ะ
มันกินอะไร
โอ้ยตายเร็วๆ
ไอหมาเอ้ย
เอา
มาต่อยหน้าคนกันแล้วครับ มา ขึ้นมา ตื่นแล้วโอ้ไม่นะฉันกลัวแตกตาย ว้าว สแมชช็อต ป้อง ล้างของกับตัวเอง
นี่ครับสาเหตุว่าทำไมย่าถึงเป็นคนเลว
คุณก็ไม่ต่างกันครับ คุณก็ไม่ต่างกันครับอย่าว่าแต่ผมเลย
นั่นไม่ใช่เผ่าพันธุ์ผมตั้งแต่แรกคุณ
ไม่คุณไม่ใช่ของของคุณ
ผมบอกตอนไหนว่านั่นเผ่าพันธุ์ผม
ตายไป
ไปตายไปไอ้มิมิก ตึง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  ตึงตึง
ไป
โอ้ยค้าง ได้ครับ
ยังไงก็ของแม่นี่นะใช่ไหมเธอมีเลยตั้งสองห่อใช่ไหม
ครับ
ทำเลย
อ้าว โอ้โหชนมากันอีกแล้วเลยน้องหนู
เกิดอะไรขึ้นนะ
จบกันแค่
ไปกันต่อ
เลยคนที่ไม่มี
เย้ได้เลือดเพิ่มมาแล้ว
อยู่ไหนปั๊บ
ทุกคนยาย่าตอนนี้เป็นไงมั่งอ่ะ
เพื่อนแล้ว
ผมว่ายาย่ารอดปลอดภัยดีนะ
มันแค่แสงอย่างแก่ไอ้เหี้ย เป็นการเป็นความปรับเรียบได้ ป้องป้อง ป้องป้องป้องไปดิ ต้องจะเตะ มันสองรอบแล้วไอ้สัส ตีได้ไก่ อ๋อมึงไปอี
ไอมูไอนี่ไอมูไอเวอร์ชันอัปเกรด
บอส
นี่ไปเลย ของของนายคือของของฉัน
ขึ้นจอ มาแล้ว เอ้ยไม่สิเรื่องของเราเนี่ย
ของของนายคือของของฉันโค้ด ทุกคนครับยาย่าปลอดภัยดีใช่ไหม
อ้อ
เย้ผมชนะ ได้มา6 EP กับ15 ทิกดีใจ
ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟดอนจอยนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะจอยไปนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าดอนจอย
ไม่เป็นไรคุณเกรงใจ
โอ้
ตายตายที่อยากมีตัวสิ่งที่ไม่ได้ แค่ในที่ทางไปเลย จะต้อง
คุณทีต่อยมวยจนแค้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูแค้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
บอกว่าใจเย็นเย็น
ต้อง ไอ้มาดูด้วยด้วย
ใจเย็น
เบาเสียงไหม
ภาษาคีร์กีซเนี่ยมีความหมายว่านกนับพัน
ๆใจเย็นๆคุณที
หยุดเบาเสียงไหมหยุด
ปี 1955 และมันไม่ใช่เมืองธรรมดานะ เพราะที่นี่เป็นศูนย์กลางการทำเหมืองยูเรเนียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ครับ เพราะฉะนั้นมินคุยในเวลานั้นเนี่ยเป็นเสมือนฐานการผลิตลับก็ว่าได้นะ อย่างบนแผนที่ในสมัยนั้นเนี่ยคุณจะไม่พบชื่อมินคุสอยู่เลยนะครับ และหากใครเข้ามาครับต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นเลยนะ แต่ถึงจะลับแค่ไหนครับก็มีแรงงานดีมากมายจากทั่วโซเวียตเดินทางมาที่นี่ เพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าที่นี่ได้ค่าตอบแทน
นี่ไป
มากๆจากการทำงาน
ตาย
แร่ยูเรเนียมเนี่ยมีสารกัมมันตรังสี
ทีหลังครับ
มันอย่างเดียว
นะครับซึ่ง กระทบกับสุขภาพของแรงงานแต่ความเสี่ยงเหล่านี้นะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้แรงงาน
โอเคผมว่า
มีรายได้ดีมากครับซึ่งบ้านที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าหลาย
แบบอยู่แบบนั้นน่ะดีละ
ๆ หลังเนี่ยครับมีขนาดใหญ่มากนะมี 2 ชั้นสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งนี่คือการแสดงถึงความร่ำรวยของชาวตุรกีครับและเมืองทั้งเมืองเนี่ยก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วด้วยนะเต็มไปด้วยบ้านเรือนร้านค้าโรงพยาบาลและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
ขึ้นไปกันเลย
แต่แล้วในปี 1968 เหมืองยูเรเนียมครับก็ถูกปิดตัวลง
ฟันไป
และถูกเปลี่ยนเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอื่นแทน และความรุ่งเรืองก็
ได้กีบี้มา
สิ้นสุดครับ เมื่อในปี 1991 สหภาพโซเวียตล่มสลาย จึงทำให้โรงงานที่เคยมีอยู่นะครับก็ค่อยๆปิด ตัวลงไป
Let's go
จากเดิมที่เคยมีประชากรกว่า
เข้าไปกันนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นเจอไข่ คุณทีครับคุณที ผมว่าเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ คุณทีครับขอร้องล่ะคุณทีขอร้องเงียบๆนะฮะ นะ
ครับ
ผมขอร้อง
โอเคครับ ขอร้องครับผม
นะคุณบอกคุณขอร้องให้ผมจอยไปเหรอได้เลยคุณ
ไม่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  กูไม่พูดตอนไหนวะ
เอาก็เห็นเมื่อกี้คุณบอกว่าจอยอะไรสักอย่างมา
ไม่ครับผมบอกคุณทีครับผมบอกคุณทีไม่ไม่ไม่อย่า
อ๋อ คุณทีคุณ
ไม่ใช่คุณทีอ่ะคุณ
อ้าวคุณไม่บอกเต็มๆอ่ะ
อะอะไร So there's เดี๋ยวไม่ออกใช่ไหมเงี้ย
คุณทีไปช่วยคุณยาย่าชนะหน่อย
สงสัยคุณที่ไป
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอริโอมันซิงมา
ใช่สงสารไม่ได้เลยนะ
ผมสงสารคุณอ่ะ
กูจะตายกูจะตายตายแล้วเอือ
อ้าวคุณยาย่าทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้สัตว์กูแค้นไอ้เหี้ยมันทำตัวไปโทษ
ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดผมเปิดเสียงอ่ะ โอเค ตรงนี้มีบั๊กอยู่ นะ เอาบั๊กมา แล้วเราก็ไปต่อนะ จะบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมเปิดเสียง พวกเรามีนกด้วยเหรอที่มันมีสมองอ่ะ ฉันคิดว่ามันอ่อนแอนะ ใช่ นั่นน่ะสิ่งที่ฉันพูดอะ ลูกน้องของพวกเราเนี่ยก็บอกงั้นแหละ เฮ้ยลูกน้องของพวกเราไม่ได้บลาบลาบลาในว่าแล้วนะ ฉันได้ยินว่า Temple บลาบลาบลาผมไม่รู้ ผมไม่แคร์ ผมกดข้าม ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ อันนี้คืออะไรเนี่ยโจรสลัด ผมกด fast skip นะ ผมขอร้อง เฮ้ย แก จะฆ่าแกคนนั้นบลาบลาบลา โอเค chapter นี้นะครับ จะมีเนื้อหาหลักเกี่ยวกับการต่อสู้กับพวกโจรสลัดนะครับ ไม่ใช่วันพีนะครับ คนละโจรสลัดกัน ผมขอเอา อันนี้ระเบิดไปที่ไอตัวด้านหลังก่อน จะได้5ก่อน โอเค แล้วเหลือตัวที่เหลือก็ค่อยทีหลังนะ ผมขอตัวด้านหลังก่อนนะ โอ้ มันทีละ6เลยเหรอ ปล่อยไป
ใครบอกให้เล่นไม่เล่น
หัวหน้าเป็นไรอ่ะ
เอาไปเปิดแล้วก็ปิดใหม่นิด
นะ